อิจฉาคนเชียงใหม่มากเลย ที่มีอะไรแบบเนี้ยให้ปั่นทุกวัน
ฤดูฝนเช้านี้มินก็พร้อมแต่งตัวนะคะ วันนี้แต่งชุดสีดำนิดนึงเพราะว่าเผื่อฝนตกกลางทางนะ เสื้อจะได้ไม่เลอะมากแล้วก็ออกปั่นกันเลยวันนี้มุ่งหน้าไปที่ 700 ปีนะคะ ก็เขามีงานชวนปั่นของ
สวน
สิริกิติ์และ 55 Cycling นะคะ มินก็มารวมตัวกับเขาด้วย แต่คิดว่าคงขึ้นเขาไม่ไหวเพราะไม่ได้ปั่นนานแล้ว ก็เลยจะมาขอตามเขาไปทางลาดแล้วเช้านี้คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน ไม่คิดว่าจะเจอคนเยอะขนาดนี้เชียงใหม่นะคะ เมืองแห่งการปั่นจักรยาน นักปั่นเยอะมากแล้วก็ทุกคนที่นี่น่ารักมากนะคะ กลับมาเหมือนได้กลับบ้านจริงๆ เราเหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดเลยนะคะ
He never follow your words. ไม่สามารถบอกรับได้
และช่วงนี้บรรยากาศที่เชียงใหม่ก็ดีมากๆนะคะ บนดอยมีหมอกตลอดเลยสบายตามากเลยนะคะ ออกจากบ้านมาก็เห็นวิวสวยๆแบบนี้คิดไม่ผิดเลยที่เลือกมาเป็นคนเชียงใหม่ ซึ่งตอนแรกมินไม่ได้เป็นคนเชียงใหม่นะทุกคน
แอวกรุงเทพเมินก้า
กล้ามเนื้อลืมดอยไปละเจ้า
เจ้า
มาว่ากันต่อก็คือตอนแรกมินไม่ได้เกิดที่เชียงใหม่นะคะอยากมาอยู่เชียงใหม่ก็เลยมาปลูกบ้านที่นี่นะคะ
แต่ว่า
เริ่มปั่นกันแล้วค่ะ คือเวลามีรวมตัวกันทีไรนะคะ นักปั่นเยอะๆที่เชียงใหม่มินชอบมากเลย เป็นเมืองที่แบบว่า
friendly กับนักปั่นอะ
ใช่ไหม ใช่แหละ เออ โอเค ห้ามดราม่านะ กลุ่มใหญ่ห้ามดราม่า เพราะว่าเขานานๆทีปั่นกลุ่มใหญ่นะคะ
อยู่บนถนนใหญ่
แป๊บเดียวนะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาเส้นที่ไม่มีรถแล้วนะคะ เป็นเส้นทางลัดไปสะเมิงนะ ซึ่งพวกพี่ๆเขาก็จะไปที่สวนสิริกิติ์ซึ่งมันจะไต่ดอยขึ้นไปนะคะ แต่ว่าบ่ไหวเนอะก็ขอเดี๋ยวเลี้ยวไปร้านกาแฟก่อนนะคะ พอเลี้ยวมาปุ๊บก็เนี่ยค่ะ เป็นความสงบ เป็นความเขียวขจี แล้วก็มีหมอกจางๆ อยู่บนภูเขายอดเขาเห็นไหม ทางที่นี่คือแบบสุดยอดที่สุดแล้ว แวะดื่มชาไทยร้าน DB Slot นะคะ ร้านที่อร่อยมาก แล้วก็ทากันแดดก่อนเตรียมตัวกลับค่ะ ซึ่งกันแดด Sunny Day นะคะ ก็เป็นของมินเองค่ะ กันน้ำกันเหงื่อ 100% เวลาเหงื่อไหลเข้าตาขณะปั่นไม่แสบตาแน่นอนนะคะ แล้วก็ SPF 50+ PA 4+ นะคะ ตัวนี้ทำให้ผิวเราอุ้มน้ำด้วยค่ะ ไม่ทำให้ผิวเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ ไม่มีรอยแดงรอยดำเลย ทากันแดดเสร็จก็ปั่นกลับกันดีกว่า คือเส้นทางร่มรื่นธรรมชาติคือสวยมากจริงๆอะมินไปอยู่กรุงเทพมาคือรู้สึกเครียดอะ <laughs> มากลับมาอยู่กับธรรมชาติคือที่ของมินมันรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่เราควรจะอยู่อะคือชีวิตมันดีดีพอได้กลับมาเชียงใหม่อะแต่ไม่ใช่กรุงเทพไม่ดีนะคะ ก็มีผู้ชายเนาะที่กรุงเทพแต่ว่า ที่กรุงเทพมันไม่ค่อยมีที่ปั่นที่แบบว่า <laughs> มันจะจำลงใจเท่านี้อ่ะแล้วก็เวลาปั่นถนนคนก็ชอบแบบคอมเมนต์เยอะมากอะทุกคนใน TikTok อะบอกว่าแบบว่ามันไม่ควรจะมาปั่นถนนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางทีมิ้นปั่นเดินทางอะมิ้นปั่นจากที่นึงไปที่นึงอะไม่ได้ปั่นซ้อมนะทุกคนแค่จะปั่นแบบย้ายสถานที่อะไม่ได้ตั้งใจจะแบบไปปั่นเกะกะรถเขาแต่ก็ขอปั่นนิดนึงอะขอปั่นบนถนนด้วยได้ไหมอะซึ่งเวลาปั่นบนถนนก็คือปั่นคนเดียวแหละเพราะว่าจะกลับจากคอนโดนึงไปอีกคอนโดนึงอะทุกคนคือไม่ได้อยากจะทำให้ทุกคนแบบว่าต้อง มาลำบากหรือว่าอะไรอะเราก็พยายามปั่นชิดริมถนนที่สุดเลยอะไม่อยากแบบว่าทำให้รถ ที่บนถนนเขาเดือดร้อนด้วยอะกลับมาที่เชียงใหม่กันต่อ <laughs> ก็เนี่ยกลับกัน 3-4 คน4คนก็เดี๋ยวกลับไปบ้านค่ะ ดูเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกวันนี้ก็รอดปั่นไม่โดนฝน กลับมาก่อน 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 ไม่ต้องไป จะรีบไปไหนเข้าใจคำว่าเบาๆแต่ไม่เคยมีจริงป่ะแล้วก็ปั่นกลับมาบ้าน
อะไรเสร็จแล้วก็เตรียมออกไปส่งกันแดด
ขี่มอไซค์ไปส่งถึงบ้านเลย
แดดมาส่งค่ะ ก็คือเมื่อกี้ไปแวะตลาดมาด้วยได้ของกิน แล้วก็เลยเอากันแดดมาส่ง6หลอด บริการส่งถึงบ้าน กันแดดค่ะ
เรียบร้อย
มอไซค์ฉัน EV 100% เป็นไง
กลับมาถึงมีเด็กมาวิ่งเล่นในบ้านเพื่อนบ้านมากวาดบ้านให้ด้วยก่อนมืดก็เลยถอนหญ้าหน้าบ้านซะหน่อยดูแลสวนพอปล่อยอ้วนช่วงนี้อยากกลับมาฟิตก็เลยออกกำลังกายก่อนอาบน้ำซะหน่อย
ออก ฮึบฮึบฮึบยังไงก็ต้องผอมต้องผอมให้ได้
ออกกำลังกายเสร็จอาบน้ำเสร็จอ๋อกินซะหน่อยหิวตอน2 ทุ่มผอมเมื่อไหร่ผอมวันไหนวันนี้ซื้อตูดเป็ดมากินคือมิ้นเป็นคนชอบกินหนังหมูตูดเป็ดตูดไก่มากเพราะว่ามันมีแต่หนังคือมันนุ่มอ่ะไม่กินตรงเนื้อนะในที่สุดก็ว่างแล้วดูซีรีส์ซะหน่อยเรื่องนี้กำลังชอบดูมา3ซีซั่นแล้วจ้า
เกิดมาไม่เคยดูซีรีส์อะไรติดต่อกันนานขนาดนี้มาก่อน
ไหนๆดูซีรีส์แล้วติดพันไม่อยากขึ้นห้องและขี้เกียจเดินขึ้นวันนี้อยู่บ้านคนเดียวก็นอนที่นี่มันซะเลย